นะฮะ
ผมมาแล้วพี่บ้า
ตีไปแล้วตีไปแล้วตีไปแล้วไหนวะ
โอ้ทางน้ำไหลนี่ว่าตรงนี้
ไม่เห็นบ้างวะไม่เห็นบ้าง
บ้างเหรอ ไม่เห็นไงผมเกิดที่ไหนเนี่ย
ไม่เห็นบ้างแคนเลย เนี่ยพี่ก็ตีไปแล้วเหรอปามีดีกว่า
อุ้ยมิโล
เดี๋ยววันนึงกำลังตามไป
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง
บ้านถึงบ้านแคน
กันได้
ไหนอะปาล์มอยู่ไหนวะ
นั่นเห็นเปล่าเห็นบ้างว่า
ไม่เห็นบ้างแคน
นู่นนี่ปาล์มอยู่นู่นน่ะ
ไหนวะไม่เห็นบ้างแคน
เห็นบ้างแคนไหม
ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
เอาไอ้บุญทำไมเห็นผมอ่ะ
เฮ้ยพี่ไม่เห็นบ้างแคนโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหแม่งเพื่อนเมิดเซิร์ฟเลยอ่ะ
พี่วัดดูคนที่กินไม่เท่าไหร่
เอาเข้าแคนหมดที่เราตีได้ไหม
ฮะ
ขอยืนสไลด์เล่นดิ
พี่วัด
ฮะ
คนที่พีระมิดมีไหม
อะไรนะอะไรนะ
คนที่พีระมิดมีไหม
มีแต่พวกเรา
อ๋อมีแต่พวกเราโอเค
แล้วมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างลงมาชาร์จดิ
เดี๋ยว
ใช้ลูกน้องเราไปชาร์จ
ตามมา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 
ลูกน้องเราไปชาร์จแล้ว ลงให้หมดเลย
เฮ้ยเราต้องล่าเราต้องล่าปั๊ม
กระเป๋าไข่ได้
ไง
คนเกิดไอ้สัตว์
ไม่แค่เราหมดเชฟเอ้ยกูหลบก่อน
โอ้โหถ้าให้ผมพิมพ์แบบมือผม
เฮ้ย M1 ยิงกู
ตกใจโอ้แขน
อุ้ยไอ้เหี้ยใครยิงวะ
M1 ยิงผม
ไปบูข้างหลัง M1 อยู่ไหนอ๋อผมเจอแล้วพี่บัส
อยู่ตรงไหน
อยู่หน่อย
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกเหรอมึง
หลบดีกว่า
โอ้พี่รับเห็น
อ๋อมันอยู่ข้างบนที่เราไปอ่ะ
พี่เห็นหนึ่งแล้วพี่เห็นหนึ่งแล้ว
ขอต้องกีบอ่ะ
เราให้พี่หน่อยเราให้พี่หน่อยพี่เห็นหนึ่งแล้ว
นี่แม็กหมดว่ะแม็กหมด
อุ้ยไอ้เหี้ยเจ็บ
บนโลกข้างบนอ่ะยิงมัน พี่ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายพี่ไม่ตายเจ็บได้เหรอ
ผมล็อกอยู่ผมล็อกอยู่
ล็อกข้างไหนล็อกข้างไหน กูตาย ข้อขาด้วยอ่ะ เกมโนช็อปอ่ะ
แขนกูเจ็บชีวิตมึงจบสัตว์
เฮ้ยนาย
ทำไมตาย
M1 สีเขียวนายแลกกับคอแชร์เราไหม M1 สีเขียวนายแลกกับคอแชร์เราไหม
เรายิงเป็นแต่
เอาแบบกินเกียนดีกว่าระเบิดไปปา
เออแลกกับคอแชร์เราไหม
ขอไม่แลกดีกว่า
เป็นหัวตีว่ะโอ๊ยกูค้าง
ยิงเป็นแต่ M1
โอ้ลองเล่น VS ดูก็ได้เราลองแลกกันไหม เราก็อยากเล่น M1 เหมือนกัน VS เราไม่อยากเล่นแล้วเราเล่นจนเบื่อเลย
VS ยิงมันยิงไม่เป็นนะ ผมเคย
เอ้ยนายเอาไปแลก M200 ก็ได้ราคามันเท่ากัน
ลงยัง
แลกกับเราได้ไหมขอแม็กด้วยเดี๋ยวเราแถมแม็กอันนี้ให้
อะไร
เฮ้ยเรามาซ่อนกันเรามาซ่อนก่อนเรามาซ่อนก่อนลูก เฮ้ยนายเอาก็เก็บไว้นะ เฮ้ยนายเราอยากเล่นM1อะนาย เฮ้ยนาย
ทำไมอ่ะ
อยู่ไหนกันวะไอ้เหี้ย
ฮะ เรายิงไม่เป็น เรายิงไม่เป็นจริงวีเลยอะ
เฮ้ย
ฮะ
มันมายังไงวะ
ของพาป้าแรกมาเลยเนี่ย อ๋อไอคอแซไอ คอแซอะไรนะเดี๋ยวนะพี่ก็ไหนดูดิไอ อ๋อวีเอคอแซ เราเคยมีต้อง45 บาทเองเนี่ย
เฮ้ยพี่ว่าเราไปหาเล่นเบโอก่อนปะ
เออราคามันตั้งวีด้วยคอแชร์อะตกละ
ตาม
ประมาณ 20
มัน45 บาทเองเนี่ยคอแซ
ไปเล่นเบโอไหม เบโอก่อน
ฆ่าเลยอะ
โอ้โหเมื่อกี้ลงไปแม่งโดนดักเกิดอะ
เรายิงไม่เป็นจริงๆ
ตอนให้หน่อยตอนให้หน่อยเนี่ยเกิดที่เดิมอีกแล้ว
โอ้ตายแล้วแม็ก
โดนเกิดด้วย
เดียวที่ไหนแม็กเหลือ
โดนเกิดที่เดิม
เรา
หนึ่งนัด
เรายิงเป็นนะ
ไม่รู้เลย
VDS อะ
ยิงไม่เคยได้เลย
โอ้ย
อ้าวเซนรีพอร์ต
ครับผม เด้งไม่มี บ้างเลยเด้ง ใครเคาะพี่วะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยเหี้ย
ฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหลฮัลโหลฮัลโหล 4 200เคยวะไอ้สัส
ที่ใหม่ใช่ไหมเราจะไม่เกิดที่พีระมิดใช่ไหม
เกิดที่เดิม
อ้าวที่ผ่า
เด็ดแก้ เกิดที่ใหม่
เกิดที่ใหม่
ขนาดของผม
เออเนี่ยเกิดกับพี่เกิดกับพี่เกิดกับพี่
เออใช่
จะตายหลายรอบ
ตายหนึ่ง
เอ้ยใคร
โอ้ย assassin อะ
เฮ้ยพี่บ้านผมเจอคนผมเจอคนผมเจอคน
ยิง
เนี่ยอยู่กับพี่เนี่ยอยู่
สวย
โอ้ยไม่โดน
กับพี่ อยู่กับพี่คนนึง
แม็กอะไรนะ
ไหวจะไปโดนยังไงวะ
โอ้ยโดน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 แต่ไม่ตายเว้ย
ผมเอาตู้
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
แรกมาอยู่
ผมล็อกอยู่ผมล็อกอยู่
โอ้ย
เหลือสองนัดเหลือสองนัดตอนนี้
โอ้ยแตกโอ้โห
ตาย
เคเคเค
คนหัวกระโดดซ้ำ
นี่
พี่บัสรอดูคลิปที่พี่ยิงได้เลย
นะ
ระดับนี้ด้วยเป็นไง
โอ้โห ผมยิงเต็มหัวไม่แต่ว่าไม่โดนหัว
เฮ้ยอยู่บนหอคอยอยู่บนหอคอยอยู่บนหอคอย
เฮ้ยพี่
ตาย
ไม่ใช่หัวโคย
ตาย
อะไรนะพี่บัสทำไมไม่ยิงแม่นขนาดนี้
เอ้ยพี่
ผมเจอแล้วผมเจอ
เขาเรียกว่าซ้อมมือมา
ยิง
แตกหนึ่งโอ้โห
ไอ้บุญไปอยู่ไหนหมดวะ
แตกหนึ่ง ไปยิงกูวะไอ้สัตว์
ตามมาตามมาตามมาตามพี่มา หมั่นไส้ M1 ว่ะแม่ง
เออผมก็หมั่นไส้ M1 ผมจะเล่นเฮ้ยพี่ผมจะเอาคอแชร์ผมจะแลก M1 ได้ไหม
เฮ้ยคนเกิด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 
แตกเลยไอ้สัตว์
โอ้ย
พี่ผมเลยดิพี่
กูไม่น่าไปเชงมาเลยกูน่าจะเอาซิกมา
พี่บาสตีผมดิ
แป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวคนเกิดคนเกิด
พี่ไม่ได้อยู่ในตี้นะ
อ่ะตุกดไม้ค้าง
มาดิมาดิไอ้สัตว์
เลขแปดเลขแปด
เฮ้ยพี่บัสมันวิ่งไปแล้วพี่บัสเดี๋ยวผมรอยิงมัน ผมขอโชว์ฝีมือบ้างดิ
เฮ้ยใครยิงพี่วะ
อุ้ยใครยิงกูไอ้สัตว์
ตาย
โอ้ยอะไรพี่บาส ผมจะยิงแล้วเนี่ย
แตกหนึ่ง
ผมยิงไปแล้วนัดนึงอ่ะ
ไอ้ปะไอ้บุญลัตตี้
พี่ ผมพี่
อุ้ยโอ้โหค้างว่ะไอ้เหี้ยมืด
โอ้ย เกือบอุ้ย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 
M200 อยู่ไหนวะ M200 อยู่ไหน
อุ้ย
เห็นแล้ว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 
หมวกทำไมวะไอ้สัตว์
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาดิเอาดิอยู่หลังผ้าอยู่หลังผ้า
หลังผ้าหนึ่งวะ
เฮ้ยมันไม่เจอกู
เนี่ยหลังผ้าหน้าพี่เนี่ย
อ๋อผมเจอแล้ว
เห็นนะเห็นนะ
เฮ้ยแต่มันมีไอ้นั่นผมมิสู้อะ อาร์คอะ
มีคิดเหรอ
อาร์ค
คิดเหลือ โอ้โหเจ็บไอ้สัตว์
นั่นไงผมว่าอะไรเป็นอาร์ค ยิงสองนัดเกือบตายอ่ะ
กูไม่ตายเย็ดแค่ ยิงแตกสอง
ล็อกไว้พี่หน่อยนะเดี๋ยวพี่จะยิงตัวบนเขาแม่งเล็งอยู่น่ะ ตาย
เขาตายอ่ะ
ไม่ก็
กดแม่
แล้วทำยังไงวะ
ไม่โดนหรอ
พี่ทำไมแม่นจังอะ
เฮ้ยไอ้ปาล์มไอ้บุญ
อะไร
ยิงกัน200ตอนนี้
นะ
ไหนวะ
เนี่ยตรงนี้บุญ ยิงอะไร
เนี่ยหน้าบ้านแคนน่ะยิงมาเลย
ผมว่า หันหลังเนี่ยตรงนี้
ไหนวะ
ได้
เดี๋ยวมัน
ไหน
ลอยแล้วป่ะพี่บาส
อยู่
เฮ้ย
ตาย
ไหนแล้ว
เราได้ปะ
มันตายเหรอ
เออจำได้
ไม่ตายไม่ตาย
แล้วบนหอคอย
ไม่ใช่
อุ้ยสุดร้อยยิงกู
คนละตัว
เฮ้ยเรา
พี่ยิงบนเขาพี่ยิงบนเขา
แซ่บเป็นพวกตี้กันเองดีกว่า
เออ M1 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 ยิงผม
เฮ้ยผู้หญิง ผู้หญิง
เฮ้ยผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิง
เฮ้ย
ไม่เจอผู้หญิงไม่โคตรหา
แม็กมี
เฮ้ยใครยิงโอ้ตกใจตามละตี้
อะไรเอาผมว่า
ตี้เออ
พี่ยังไม่ตีผมเลย
ตี้แล้ว
คนเกิดพี่คนเกิด
โอ้โห
อ้าวไอ้พี่บาส
โดน AW
ด้านหลังเอานี่มาด้วย
เนี่ยไอตัวเนี่ยไอเกมโนช็อปเนี่ยแหละ ที่มัน M1 อ่ะ
บาส
เอานี่มา
ลอยมาเลย
ร้อยเลยเดี๋ยวไป แม่งมันว่ะ
ยิงลอยมาเลย
อ้าวทำไมไม่ตายวะ
อ้าวตายหมดอีกแค้น
เฮ้ยกำลังลงแป๊บนึง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เออไม่ต้องรีบแต่ผมจะตาย
ไปแล้ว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 
ผมยังไม่มี
เมียมอยู่ด้วยพี่บ้า
ไม่ซื้อบ้างไม่เติมซื้อ
ผมไม่มี DX พี่บาท
โอ้โห
เนี่ยเกิดฟรีไม่ได้ไอ้สัส
โอ้ยกูเจอแม่งแล้วเจอแม่งแล้วมึงตายไอ้สัตว์ นี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์โอ้ย
ไปยิงแม่งไม่โดน
ไปหารับโดเนทของดีกว่า
ไปตีกู ไปแค่นี้ก็สอง
ตามไม่ต้องรับพี่มาเนี่ยพี่
อุ้ย
เฮ้ยนี่ใครวะเนี่ยนี่ใครวะนี่ใครวะอ๋อ
มืดมืด มืด
ไอ้คน
M1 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 คน
โลโลโล
มืด
ฮะ
ผมมืด
โอ้โหมืด ใครยิงวะ อุ้ย
รำคาญ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งยิงกูอย่าเพิ่งยิงกู
ข้างหลัง
ตามมีคนเข้าหลัง
ผมเจอแล้ว
ตาย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตายแล้ว
มาวินยังไม่ตาย
ต้นไม้ต้นไม้
มันสองตัวนี่หว่า
ยิง
อุ้ย
ตากเลยปาล์ม
แตกแล้ว
เฮ้ยวีเอสยิงข้างหลังพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้ผมมืดอ่ะพี่บาสคิดดูดิ
วีเอสมาวินตายยังมาวินตายยัง
มาวินตายแล้วมาวินตายแล้วผมยิงตาย
อุ้ยวีเอสยิง
มีกุญแจ
เฮ้ยระวัง M1 พี่บาสผมโดนมืดอ่ะเมื่อกี้
พวกฟรีกันเท
กุญแจอยู่ไหนครับ
โอ้โห สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวนี่ใครพี่บาสนี่ใครอ่ะ
คนเข้าแคนใหม่ เฮ้ยบอกมันจะเดินนี่เยี่ยฟังเสียง
ผมเจอแล้ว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 
มีคนข้างหน้ามีคนข้างหน้า
ผมยิงขอยิงได้ไหมขอยิงได้ไหมผมยิงพี่บาส
ผมจะยิงหน่อยเมื่อกี้
มันไม่มีสไนเหรอไม่มีสไนเหรอไม่มีสไนเหรอ
ไม่มีครับ
หมดคลังแล้วหมดคลังแล้ว
ปืนนั้นก็บอกเดียวพี่ SVD อ่ะ
มันหมดแล้วไง
ผมเล่นไม่เป็นพี่ผมเล่นไม่เป็น
ไม่พรีเมียมนี่หว่า
เล่นไม่เป็นอ่ะ
เอสทำไม่ได้ทำไม
ผม
ไปดิไป
ไป
ไปตรงไหนมันดิ
ผมก็บอกมัน ได้นะพี่
เอามันเข้าท็อกก่อนตอนเนี้ยเอามันเข้าท็อกก่อนรำคาญ
พี่เดี๋ยวพี่ไปเล่นเซิร์ฟตองโงไหมล่ะ
เออเดี๋ยวเข้าท็อกมาเดี๋ยว
นายไป safe zone ห้อง90นะนายไปเนี่ยห้อง90นะได้ยินไหมเนี่ย ไป safe zone ห้อง90เดี๋ยวเอาของให้ไปเลยไปเลยห้อง90 safe zone บนห้อง90
โอ้พี่บาสพี่สกัด
อย่างนี้แหละมันบิดมันเสียเวลาเอ้ยคนเกิด
พี่สาย
เดี๋ยวนะ
ผมขอใช้ประเชงได้ไหม
เอาดิจับไป ถ้าฆ่ามันตายนะ assassin ด้วย
พี่บาส
ฮะ เห็นไม่เหลือ นี่ หัวกระโดดยิงเลย
ยิงมัน ไอ้พี่บาสจะมาตรงนี้
เจ็บเจ็บเจ็บที่เจ็บที่เจ็บลูกหมด
โอ้ย ผีละ
ตายมันตายมันตาย
อ้าวทำไมตายอ่ะ
ไม่รู้ใครยิงมัน
M1 ไปไหนแล้ววะ
โอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ
วิดเอส วิดเอสฟอร์แจแรก M1 สีเขียวครับ
แทนที่จะซื้อโล่เหล็ก ซื้อโล่ไม้ใช่งั้น
เออพี่ว่างั้นแหละ
เฮ้ยเราอยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยว่ะ
เออให้ตีไปสัตว์มันติดตีแล้ว
เออพี่บาสรับตีเลยเดี๋ยวผมยิงให้
ล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวพี่จะตีก่อนอ่ะรับตีรับตีรับตี เดี๋ยวแม่งเคยยิงกันตายอีก เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมว่าผมเจอคน ตรงโล่อะพี่บาส
โล่ไหน
โล่วนอ่ะ
โล่นู่นเลดลาน่ะนะ
เออใช่
ไม่มีมันมีแต่ตรงต้นไม้
ไอ้
โล่เจ็บตัว ตรงต้นไม้ก็ไม่เจอเลยพี่บาส
ตายแล้ว
เอ้าไปไหนอะเราทำไมไม่ไปตรงอื่น พี่บาสไปตรงอื่นดีไหม
ดันดีกว่าปะเรา
มี FD หาแลก
เป็นสายลุย เฮ้ยคนเกิด
แม็ก
เอามีเกิดเอามีเกิด
วีเอสครับ
โอ้ยอีสัตว์มึงจะเอา
จะเอาอะไรกับกูนักหนานี้
เริ่มเช้าแล้ว
เป็นเด็กก็จะหมดอีก
เฮ้ยตัวเดิมเว้ย
เออตัวเดิม นะ ว่ามันเห็นพี่ว่ะ
ต้องหาแลกอะไรนะ
ว่ามันเห็นพี่ว่ะ เฮ้ยมันวิ่งมาหาผมเปล่า
พี่แม็กเหรอน้อง
โอ้ยไม่โดนเชี่ย เราข้างไหน
M1 ยิง
โอ้ยตาย ตามตายไหม
ดังพี่จะเหลือแหละ
ไปเซล90เลยไปหา